สวัสดีผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น LEGO DRAGON ball นะครับ เป็นตัวที่หกนะครับเป็นตัวโกคูนะครับผมตัวนี้เป็นอ่าร่างที่สองนะครับของตัวโกคูนะครับผมนี่ เลยหน้ากล่องแบบนี้เลย แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นแบบเขียนเป็นจีนๆนะผมเพื่อหลีกเลี่ยงนะผมด้านบนสุดนะจะเขียนว่าเป็นเลขหกนะครับผมนี่ครับ แล้วก็เป็นรูปด้านหลังก็เหมือนเดิมผมเป็นวิธีการประกอบตัวโกคูนะครับผมนี่ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราจะไปประกอบตัวโกคูและยานกันครับผมมาแกะกันเลยครับ ด้านในก็มีสติกเกอร์เหมือนเดิมนะครับ นี่วิธีการประกอบ มาแกะกันเลย โอ้โห เหมือนมีลูกแก้วมาให้นะครับผม ไม่แน่ใจว่าเป็นส่วนประกอบของยานหรือเปล่า โอเค อยู่ทั้งด้านหลังยานนะผม นี่มันเป็นลูกแก้วมาให้แบบนี้สองลูกนะครับ นี่ ลูกแก้วดราก้อนบอลนะครับผม แล้วก็มา ประกอบโกคูกันผม มาใส่แขนขากันก่อนครับ นี่ครับใส่แขนใส่มือ นี่แล้วก็แบบทรงผมนะผมนี่ครับเป็นร่าง supper saiyan นะครับผม นี่ โคตรเทพรายละเอียด detail มาเรามา ประกอบ ตัวยานกันต่อครับ อันดับแรกนะครับ ใช้ ส่วนนี้สองชิ้นนะครับผมแล้วก็ ต่อกับตัวยาว สองตัว ประกบนี้ไปก่อนครับ นี่ครับสองชิ้นแบบนี้นะผมแล้วก็ ด้านหลังจะ ท้ายด้วยตัวนี้ นี่ อันนี้จะเป็นเสร็จขั้นอ๋อยังไม่เสร็จนะครับ ด้านล่างจะใส่ ส่วนนี้เข้าไปครับ นี่ โอเคผมเรียบร้อยขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองนะผมจะทำเหมือนจะเป็นด้านหลังยาน ใส่ชิ้นนี้ผมเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ ติดตัวยาวนะครับติดตัวยาว นี้เข้าไปครับ หลังจากติดตัวยาวนะครับเราจะติดสีขาวแบบนี้ไปด้านหลังนะครับ แล้วก็ใส่ลูกแก้วเข้าไปครับผม นี่ นี่ครับแล้วก็ เสร็จในขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สามนะครับจะพลิกมานะผมด้านล่างแบบนี้ แล้วก็จะทำส่วนของด้านหน้านะผมนี่ส่วนนี้ อันดับแรกก็ใช้แบบนี้สองชิ้นนะครับผม ทำการเชื่อมกันโดย ชิ้นนี้ นี่ครับ เชื่อมเข้าไป แล้วก็นำมาติดกับ ตัวนี้นะผม ติดด้านล่างครับ แบบนี้ ฝั่งด้านหน้าก็จะติด แป๊บครับเหมือนชิ้นส่วนจะหายหรือเปล่า อ๋อนี่หนึ่งชิ้น นี่ แบบนี้นะผม แล้วก็ ติด ส่วน แหลมๆนี้ เข้าไปครับ แล้วก็พลิกแบบนี้ผมนำมาติดกับ ตัวที่เราประกอบไปเมื่อกี้ผมเสียบเข้าไปเลยครับผมนี่ ก็จะได้เป็นลำตัวยานมาแล้วนะผม ถัดมานะครับเราจะมาขั้นตอนที่อ่าที่สี่กันนะครับนี่สี่กับห้าแบบนี้นะผมแล้วก็ทำการใช้ตัวยาวแบบนี้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ชิ้นนี้ ล็อกเข้าไปแบบนี้ ใช้สี แบบนะครับ ลักษณะแบบนี้แล้วก็สีเหลืองนะผม ใส่ปิด เข้าไปแบบนี้ ใส่ตัวนี้เข้าไปนะผม แล้วก็ จะเอาตัวทึบแบบนี้ใส่เข้าไปครับนี่ ตัวสีเหลืองนะผมเราจะติดสติกเกอร์ นี่ครับ ผิดผิดอันผิดอันผิดอัน นี่ครับติดสติกเกอร์ ชิ้นนี้เข้าไป โอเคเรียบร้อยนะผม แล้วก็ นำ เป็นขั้นตอน แบบหนึ่งครับ กำลังดูอยู่ครับ อ๋อแล้วก็ใส่ ตัวนี่ผมเนี่ยนำมา ประกอบกันแบบนี้แล้วก็ติดด้านบนครับ นี่ ติดเข้าไปด้านบนแบบนี้ผมก็ แล้วก็ตัวชิ้นนี้นะครับผม ใส่เข้าไป แบบนี้ นี่ แล้วก็ เอาชิ้นนี้ผมนำมา ต่อกับตัวนี้ นำไปยึดติดกับ ตัวนี้อีกทีหนึ่งครับ นี่ แล้วเราจะนำส่วนนี้ผมนำมา ประกอบกับตัวยาน ฝั่งนี้ อืมบางข้อต่อเนี่ยอยากจะใช้กาวเลยนะครับ นี่ เรียบร้อยนะผมแล้วก็จะทำแบบนี้อีกฝั่งคือฝั่งตรงนี้นะผมก็มาประกอบกันเลยครับ ใช้ตัวนี้นะผม ติด นี่ใส่สีเหลืองเข้าไป ติดตัวนี้ใส่ตัวยึด ประกอบอันนี้เข้าไปครับ นี่แล้วก็ติดสติกเกอร์ นี่ครับผมแล้วก็ด้านหน้าใช่ไหมครับ ใช้ตัวนี้มาหนึ่งชิ้นนะครับผม ประกบเข้าไปแบบนี้ ต่อเข้าไปแบบนี้ แล้วก็นำมา ติดเข้าไปแบบนี้ โอเคผมนี่ครับเรียบร้อยนะผมแล้วก็มีชิ้นส่วนที่เหลือ นี่ก็เดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะว่าจะใส่ตรงไหนนะครับผม จะมีเป็นตัวนี่ครับลักษณะเป็นเหมือนเกล็ดมังกรนะผมก็ ใส่เข้าไปด้านบนตรงนี้เลย นี่สองชิ้น นี่ครับเรียบร้อยนะผมแล้วก็ส่วนตัวนี้นะผมเราจะมาใส่ บริเวณด้านหน้านะครับ ก็ใส่เข้าไป นี่ มันบอกให้ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับแต่ว่ามัน มันไม่ค่อยล็อกครับ นี่ครับแบบนี้ ก็ทำการประกอบเสร็จสิ้นนะครับกับตัวยานอ่าดราก้อนบอลนะครับผมนี่ก็เป็นตัวผู้ผิดนะผมเป็นตัวยานของตัวโกคูนะครับเป็นร่างที่สองนะผมนี่ครับ ดูโกโกคูละเอียดโคตรเท่แล้วก็มียานให้แบบนี้ก็สามารถที่จะนั่ง หรือว่ายืนก็ได้นะครับผมส่วนนี้ก็ไม่ติดแล้วกันนะครับเพราะว่ามันติดยากนะครับผม ตัว มีสติกเกอร์ที่เหลือเป็นรูปไฟแบบเนี้ย เดี๋ยวไว้ค่อยติดทีหลังแล้วกันไม่รู้ว่าจะติดตรงไหนนะผมก็เสร็จสิ้นนะครับกับการเลโก้ของตัวโกคูนะครับแบบนี้เลย ตรงหรือเปล่านะครับก็ออกมาได้ตรงนะผม ในรูปเป็นแบบไหน ก็ได้มาแบบนั้นเลยนะผมก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ใครมีคำถามถามได้ใต้คอมเมนต์นะก็น่าจะจากกันไปกับตัวเลโก้นะผมเป็นตัวโกคูนะผมเป็นร่างที่สอง ไว้เจอกันในคลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปเลยครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ